ได้บ่ครับ ปึ๊บเอา สองคำครับผมคำหนึ่งสองคำครับ เสียงนี่ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้อู้ หองครับครับ สองสามก็มีครับผมแล้วแต่ โอ้โหมวนครับ เสียงดีครับพี่น้องตัวนี้ เหยียบให้บ่ เอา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 อย่าออกเด้อลูก ได้บ่น้องพี่น้องเอ๋ย หืมขึ้นมาอีกแล้วครับ ห่าวอยู่นะผมว่า เข่าสองรอบแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วครับพี่น้อง หืมบักดิ้นดิ้นมากไหนลูก เอาเอาเอาโอ้ยออกลงมาพุ่นจ่อย โดดคูอย่างเดียวเลยครับตัวนี้ เอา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  โอ้ยเนาะได้บ่เนาะ โอ้ขึ้นมางาเก้าแล้วครับพี่น้อง จ้อนาแล้วครับ โอ้ยดิ้นไหม เรียบร้อยแล้วครับผมเอาจนได้ครับบักอ่างเสียงหองตัวนี้ครับผม สวัสดีครับผมคูขันลั่นป่าสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่น้อง วันนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่ง นกไม้ครับผมที่เพิ่งได้มาเมื่อ คลิปที่แล้วที่ผมออกไปต่อ รอบที่แล้วครับตัวที่ได้อยู่ต้นสะเดาเนาะครับเนาะ ตัวที่ได้อยู่ต้นสะเดาคู่อ่างนะครับ พอดีก็มีคนโทรเข้ามาสอบถามหลายคนจริงแล้วนกตัวนี้ผมว่าสิบ่ได้แบ่งหรอกครับพี่น้องว่าสิเอาเก็บไว้ เลี้ยงเองครับผม แต่มีคนโทรเข้ามาถามสอบถามหลายคนผมก็ พอดีเพิ่นอยากได้ผมก็เลย ว่าที่ได้แบ่งให้เพิ่นละครับ เอามาหอดก็ขึ้นกรงไว้แล้วครับพี่น้องขึ้นกรงไว้แล้วครับ กินเงี้ยกินหยังเป็นแล้วเองไม่ได้แล้วครับ ก็บ่ดิ้นมันได้ครับพี่น้อง ตัวนี้แหละครับ ที่ได้มาอยู่ต้นสะเดาคูอ่างเสียง น้อยๆครับพี่น้องตัวนั้น ก็เลยว่าเพิ่นโทรเข้ามาสอบถามว่าอยากได้ก็ ว่าสิได้แบ่งให้เพิ่นล่ะครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง แบ่งแบ่งกันเลี้ยงไปเนาะครับเนาะ อยากได้ก็แบ่งครับผม ของดีมีไว้แบ่งเพิ่นว่าเอา ทายพี่น้องให้เบิ่ง <laughs> จักน้อยดิ้นครับ ยังใหม่อยู่นะครับเนาะเพิ่งขึ้นกรงได้ สองมือนี่แหละครับ ขึ้นกรงได้สองมือแล้วครับ เดี๋ยวทายพี่น้องเบิ่งครับผม คูอ่าง คูอ่างเสียงหน่อยเนาะครับ เป็นตะเลี่ยงขึ้นอยู่ครับพี่น้องนก คูอ่างเสียงหน่อยตัวนี้ก็ได้ ก็บ่ถึงว่ากับแขะหลายครับพี่น้องเชื่องอยู่ครับ สังเกตเบิ่งก็กิน เงี้ยกินหยังเป็นแล้วครับกินอาหารเป็นเองแล้วครับ ก็เป็นตะเลี่ยงขึ้นอยู่ครับ โตงามอยู่ครับแต่ว่าโตบ่ใหญ่ครับผมตัวนี้ตัวน้อยๆครับ เสียงดีน่าเลี้ยงอยู่ครับนกตัวนี้พี่น้อง มันโดนๆก็จังสิ ได้มันเถื่อนึงเนาะครับตัวที่มัน เข้าหูเฮาเนาะครับเนาะอยากเก็บอยากเลี้ยง เสียงน้อยก็ต่อได้อยู่ตลอดแหละครับต่อได้ประจำแหละครับแต่ว่ามัน มันบ่มีหม่องว่าหม่องเอาคือตัวนี้ครับตัวนี้มันมีหม่องว่าหม่องเอาหลายหม่องอยู่ครับมีอ่างมี หนุนอ่างมี หลายอย่างอยู่ครับ พอดีก็เจียมกรงสิได้ไปส่งเพิ่นละบัดนี้ เจ้าของใหม่มันเจ้าของเพิ่น เจียมกล่องก่อนครับพี่น้อง ใส่กล่อง ใส่กล่องไปส่งเพิ่นครับ มาอยู่บ่ไกลดอกครับแถวท่าพระ วงเวียนใหญ่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเอานกใส่กล่องให้เพิ่นก่อนนะครับเนาะ โอเค โอเคครับผมตอนนี้ก็ใส่กล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวที่ได้ไปส่งเพิ่นครับอยู่ท่าพระโรงเรียนใหญ่ท่าพระครับผม กรงนี่ว่างแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมีนกไซอยู่ครับ มีนกไซตัวหนึ่งอยู่เดี๋ยวผมจับให้พี่น้องเบิ่งครับว่าตัวใดครับผม เดี๋ยวจับนกก่อนครับ โอเคครับผมจับไปแล้วครับ ตัวนี้ก็น่าเลี้ยงอยู่ครับเนาะผู้ใดที่เป็นสายมงคลครับผม น่าสนใจอยู่ตัวนี้ บักตุ๊ดตู่ต่อได้ครับผมพี่น้องนกตัวนี้ ตู่ต่อได้ครับผม ขนแตกงดงามที่ดีครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นหนึ่งครับผม สายมงคลครับผม นี่ครับยุทธนาปีกสีขาวๆนี่ครับ มีอยู่เส้นหนึ่งครับผมชัดเจนครับตัวนี้ครับ สายมงคลครับผมแบ่งอยู่ได้ครับตัวนี้ก็ได้เสียงน้อยครับผมสองกุ๊กครับ เสียงน้อยสองกุ๊กครับตัวนี้ เดี๋ยวสิใส่กรงแทน บักอ่างนี่แหละไว้ครับนี่ปอกขาสีชมพูไม้ไว้แล้วครับเรียบร้อย สายมงคลนะครับเนาะผู้ใดสนใจก็ สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนี่ครับ โทรมาสอบถามได้ครับ แบ่งอยู่ครับตัวนี้ แล้วก็ใส่กรงไว้ครับผม แล้วขึ้นกรงไว้ครับ ต่อได้มือเดียวกันครับผมกับบักบักอ่างตัวเสียงหน่อยตัวนี้ตัวนี้บักตุ๊ดตู่ต่อได้ครับเมื่อนั้นผมได้นกสิบตัวครับ คลิปกับพันในลงให้พี่น้องเบิ่งหมดอยู่ครับยังอยู่อีกคลิปหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งครับพี่น้อง ช่วงนี้ผมก็ มีงานอยู่ครับ ก็เลยยังบ่ทันได้ว่างตัดต่อคลิปลงให้พี่น้องคลิปที่สองเบิ่งอยู่ครับ เชื่องดีอยู่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับผม มีเรื่องเว้าสู่พี่น้องฟังซ้ำนี่แหละครับไว้คลิปหน้ายังเจอกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับผมให้กำลังใจคูขันลั่นป่าเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
รับซื้อมอเตอร์เสาสี